สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก Jaesecondhand ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วนะครับเป็น Xiaomi นะครับ 10T Pro 5G นะครับผมตัวนี้นะครับ เป็นสินค้ามือสองนะครับ นี่ครับลูกค้านะครับส่งมาขายที่ร้านนะครับ นี่ครับ สภาพก็สวยนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ดูสภาพภายนอกก่อนนะครับผม ตัวนี้นะครับ จอ 6.7 นิ้วนะครับ นี่ครับ จอ 6.7 นะครับจอถือว่าใหญ่เลยนะครับผม แล้วก็ กล้องหน้า 20 ล้านนะครับผม นี่ครับกล้องหน้า 20 ล้าน สุดตีนเลยครับผมลูกค้า นี่ครับ สภาพสวยนะครับใช้Snapdragon 865 Octa Core นะครับ นี่ครับ Snapdragon 865 นะครับแบต จุ ปักเอกเลยครับผม 5,000 มิลลิแอมนะครับแบต นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคก็คือแรม 8 นะครับแล้วก็รอม 128 นะครับผมแบต 5,000 นะครับMi10t Pro นะครับจอ 6.7 จอ 6.7 นิ้วนะครับมือ2ครับสภาพสวยนะครับ นี่ครับ โอ้โหเป็นไงฮะ ดูกล้องก่อน ดูกล้องกันนะครับ กล้องก็ถือว่าชัดนะครับเห็นไหมครับ ใช้ได้นะครับ กล้องหน้าก็นัวๆหน่อยนะครับ สวยอยู่นะครับ นี่ครับ สินค้ามือสองนะครับแต่สภาพสวยนะครับ ที่ร้านนะครับ ดูกล้องเห็นไหมฮะ รอยลอกไม่มีนะครับ อุปกรณ์ก็ มีครบเลยนะครับที่ชาร์จแท้นะครับแล้วก็สาย USB นะครับผม นี่ครับลูกค้าใจดีครับมีตัวต่ออะไรมาให้ด้วย นี่นะครับ ตัวนี้นะครับอ๋อชาร์จแล้วก็หูฟังนะครับผม แล้วก็มีเคสนะครับตัวนี้มีครบเลยมีเคสด้วยนะครับผม นี่ครับMi10t Pro 5G นี่ครับสเปคนะครับ828นะครับผมตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ เข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับผม นะครับ Snap 865 นะครับผม สำหรับ biker นะครับวิ่งงานนะครับก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ